สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาถ่ายฟ้าเกือบมืดเลยกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ลูกค้ามาเซ็นไฟแนนซ์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมเลยวุ่นวายนิดนึงนะครับ เพิ่งจะเสร็จเมื่อตอนเย็นนี่เองนะครับ ก็เลยมาถ่ายรถตู้ให้พี่ๆดูนิดนึงแล้วกันนะครับ มาอัปเดตสต็อกกันด้วยนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับเป็นรถตู้นะครับ Toyota Commuter 3.0 นั่นเองนะครับผม คันนี้รถปี 18 นะครับ ปี 18 ราคานะครับ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านะครับคันนี้วิ่งมาประมาณ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดกันให้ดูชัดๆเลยนะครับ วันนี้พอดีเพิ่งจัดคิวรถตู้ใหม่ด้วยเห็นไหมนี่ ครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาชมคร่าวๆนี่ นะครับ พาชมแค่คร่าวๆนะครับนี่ มี อีกเยอะเลยนะครับ แถวหลังอีกข้างในอีกนะครับ มีนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันให้ดูชัดๆนะครับ มาแฉกันให้ดูชัดๆเลยนะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับทีละสัดส่วนนะครับ ผมคันนี้จำทะเบียนไว้นะครับฮอนฮูออ่างนะครับ ผม2978นะครับเน้นย้ำนะครับ ผมฮอนฮูออ่าง2978นะครับ สนใจคันไหนแคปหน้าจอคันนั้นทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ ผมไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมองรายละเอียดกันไม่ชัดขออนุญาตไปรีวิวกันแบบจัดเต็มเช่นเดิมครับผมนี่ครับด้านหน้าครับผม อาศัยช่วงเย็นแบบนี้ก็เปิดไฟหรี่โชว์ซะเลยนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าโคมไหนยังสวยยังใสปิ๊งปิ๊งเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยแบบนี้สบายใจได้เลยครับ เงาฉ่ำทุกอย่างนะครับ ผมสวยสภาพเนี่ยไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวให้เราได้เห็นเลยนะครับ ผมสวยๆใสๆแบบนี้แน่นอนนะครับ ผมถัดมานะครับ ก็จะมีเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับ ผมเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ผมเป็นโคมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ทั้งหมดเลย ถัดมาที่ตัวกระจังหน้ากันบ้างนี่ เช่นเดิมครับโฉมปี 2018 ก็ยังเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสไตล์ใหญ่ๆบึกบึนแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับ สภาพบอกเลยว่ายังสวยใสปิ๊งแน่นอนครับ ไม่มีคราบไม่มีรอยขีดข่วนรอยถลอกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆครับนี่ซูมไปให้ดูชัดๆนะครับ ตั้งแต่ขวาจนจะหลดปลายซ้ายกันแบบนี้เลย นี่เห็นไหมฮะถัดมาปืบขึ้นมานะครับ เป็นโลโก้โตโยต้ายังสวยใสนี่แบบนี้ซูมกันได้เห็นชัดๆนะครับ ให้ละเอียดทุกอนูเลยนะครับผมถัดมาปึ๊บด้านนี้มั่งนะครับ ฝั่งขวามือนะครับผม ก็ยังเป็นโคม multi-reflector สวยๆใสๆปิ๊งๆไร้รอยขีดข่วนรอยเการอยแตกร้าวนะครับ โดดเด่นตามภาพแบบนี้เลยใสๆแบบนี้เห็นไหม นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางแน่นอนนะครับ สวยๆใสๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างเช่นเดียวกัน มาเริ่มมาที่ประตูกันบ้างดีกว่านะครับ เช่นเดิมครับ โฉมนี้ก็จะเป็น กระจกมองข้างนะครับ สีดำด้านนะครับ ผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ มาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ ผม เปิดออกมานะครับโหอันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องเบาะกันเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโครงสร้างกันก่อนดีกว่านะครับขออนุญาตดึงดูเม็ดอาร์คนะครับ พี่ๆรถตู้ยังไงต้องดูกันอยู่แล้วนะครับเป็นจุดสำคัญนี่ ว่ารถได้โดนมาไหมนะครับโดนชน โดนดึงนะครับ โครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับนี่ผมพาให้ดูกันแบบนี้เลย ชัดเจนไหมฮะนี่ ชัดเจนเหมือนมาดูรถด้วยตัวพี่เองเลยนะครับข้อดีของวิดีโอก็คือพี่จะกลับมาดูตอนไหนก็ได้ พี่จะให้คนนู้นคนนี้ดูด้วยกันพี่ส่งคลิปนี้ให้แก่กันได้ นะครับผมอยากจะกดหยุดตรงไหนพี่กดหยุด stop พี่เอามือซูมดูเห็นจุดนั้นได้อย่างชัดเจนนะครับผมข้อดีของการเป็นถ่ายแบบวิดีโอแบบละเอียดแบบนี้นะครับมันมีข้อดี ถ้าเรามาดูรถด้วยตัวคุณพี่เองนะครับสวยถูกใจนะครับแต่วันนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ไม่ได้มาดูด้วย อยากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่อยากเห็น อยากช่วยกันดูนะครับถ้ามาคนเดียวนี่จบเลยนะครับต้องเสียเวลามาใหม่นะครับถ้าดูคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยให้คนอื่นส่งต่อคนที่เราให้เขาช่วยตัดสินใจให้เขาดูคลิปนี้ไปด้วยกันได้นะครับถ้าสนใจถูกใจมาผมพามาเลยมาลองขับมาทดลองขับกันได้ครับสภาพแบบนี้จิบๆสวยๆแบบนี้แน่นอนนะขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงแล้วกันนะครับเนื่องจากว่า ค่ำแล้วนะครับ6 โมงแล้วนะครับผมมารีบมาถ่ายให้ดูนะครับมันจะไม่ทันนะครับผม ประตูด้านข้างนะครับมีผ้าม่านมาแล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งประตูด้านซ้ายมือฝั่งผู้โดยสารนี่บอกเลยนะครับไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ หรือว่าริ้วรอยจากการใช้งานจนช้ำนะครับแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมนี่ผมพาให้ดูช้าๆชัดๆแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้แน่นอนครับชัดเจนเนาะ นี่ ครับยังไงก็ชัดเจนนะครับจบแจ่มสวยแน่นอนครับเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเห็นไหม องศาต่างๆคือเดิมทุกอย่างครับไล่เรียงดูได้เลยนะครับผม นี่ สีสันเดี๋ยวเคาะให้ดูก่อน เป็นไงครับ บางแน่นอนครับ บางเหมือนหุ่นนางแบบ <laughs> นะครับนี่ด้านข้างกันบ้างนะครับดึงมันออกมานี่ นะฮะ ชัดเจนไหมครับละเอียดครับ ผมไม่ได้มีดีแค่โปรโมชั่นนะครับผมรถผมมาดีทุกคันแน่นอนครับผมการันตีนะครับนี่โครงสร้างเห็นไหมเม็ดอาร์ตั้งแต่หัวจนจรดปลายนะครับผมสวยเดิมคมทุกอย่างแน่นอนนะครับผมนี่เป็น part เดิมจากโรงงานแน่นอน standard นะครับดึงด้านบนดูบ้างนี่ นะครับ ให้คลิปวิดีโอเป็นการยืนยันการันตีนะว่ารถสวยขนาดไหนนะครับคุณพี่ดูตามที่ผมให้ดูได้เลยนะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับคิ้วกันสาดด้านข้างอ่ะไปหาว่าฝั่งนี้ไม่ถอดนี่ นะครับเดิมๆแบบนี้อันนี้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็น เขาหุ้มกับตัวรถ body รถข้างในนะครับเขาหุ้มเป็นหนังมาแบบนี้เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นปกติเดิมโรงงานแน่นอนพี่ๆรถตู้ก็จะเข้าใจกันดีนะจุดตรงนี้นะครับ มาดูด้านล่างด้านข้างมันกว่านะครับนี่เห็นไหม นี่ผมพาชมครับ จุดต่างๆนะครับผมยังสวยครบถ้วนทุกอย่าง เบาะได้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผมเป็นเบาะหนังทั้งคัน3แถวสวยๆพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะครับ ไปไล่ดูกันเลย เบาะนะครับ สภาพบอกเลยว่ายังเต่งยังตึงนะครับผม ตึงเหมือนหูยายเลยนะครับผมทุกคันนะครับ เบาะเบิดตึงทุกอย่างเหมือนหูยายนะครับผม ตึงเหมือนแก้มเด็กมหาลัยเลยนะครับ ให้ภาพมันรีวิวไป ให้ภาพมันเป็นการบ่งบอกพวกพี่ๆว่าสวยขนาดไหน ให้ภาพยืนยันนะครับผมจริงๆผมไม่ต้องพากอะไรเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารถมันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วนะครับนี่ผมพาดู นะครับ ความละเอียดความสวยความปาณีตต่างๆนะครับ ครบจบทุกอย่างแน่นอนนะครับเบาะข้างหลังนะครับ ยังตึงๆสวยๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมที่เห็นเป็นย่นๆตรงนี้คือเป็นปกติของหนังนะครับนี่ตรงเนี้ยเป็นปกตินะครับ มันจะเป็น เรื่องปกตินะครับแล้วแต่สภาพเบาะเนี่ยบอกเลยไม่มีขาด ไม่มีหลุด ไม่มีลุ่ย ไม่มีช้ำแบบนั่งจนช้ำนะครับ ถ้าเป็นหนังนั่งนานๆจะรู้กันดีว่ามันช้ำลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับ พี่ๆคงจะรู้กันดีนะครับผมด้านบนนะครับ เพดานนะครับ ก็ยังถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ ผมนะครับยังสะอาดสะอ้านอยู่ นะครับ ผมนี่ผมเปิดไฟให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับ นี่ นะครับ ไม่มีลำโพงด้านในนะครับ ตรงนี้จะมีลำโพงตรงฝั่งประตูคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารทางด้านหน้า นะครับ ผมที่เก็บของสัมภาระอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ผมนี่ นะครับ ทุกอย่างผมไม่เปิดหมดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้คงไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ผม มาดูกันต่อเดี๋ยวปิดไฟก่อน มาดูกันเรื่องของโครงสร้างด้านท้ายด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับนี่ กระจกแท้โตโยต้านะครับ ทุกบานแน่นอนเห็นไหมนะ โตต้าทุกบานแน่นอนนะครับผม ไม่มี โดนชนเปลี่ยนกระจกไม่มีแน่นอนครับผม รับประกันได้นะครับ ด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับสไตล์ Commuter นะครับนี่ไฟท้ายก็จะโดดเด่นนะครับ ยาวเป็นศอกแบบนี้ เห็นไหมสวยๆแบบนี้นะครับผมโคมด้านหลังนี้สภาพบอกเลยว่า 100% อย่างแน่นอนนะครับ สวยใสไร้รอยแตกเหลืองรายงานต่างๆ ไม่มีนะครับผมรถหน่วยงานดูแลดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พวกนี้นะครับผมปลดระวางนะครับโลโก้โตโยต้าด้านหลังยังเงาฉ่ำนะครับ เป็นโครเมียมลักษณะสวยๆแบบนี้ เป็นไงเงากันตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆเท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับ ก็สวยใสกริบแน่นอนให้ภาพมันฟ้องนะครับผมรวมถึง จำทะเบียนไว้นะฮอนคู่ออ่างฮอนคู่ออ่าง2978นะครับผมไปเปิดประตูดูเรื่องประตูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เปิดกันขึ้นมาไล่ตั้งแต่เม็ดอาร์คด้านข้างกันก่อนเลยนะครับตั้งแต่เสาด้านท้ายนะครับเห็นไหม นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับไม่บุบไม่บี้นะครับไม่โดนดึงไม่โดนคลึงมาก่อนแน่นอนนะครับผมนี่ฝั่งประตูด้านบนนะครับลักษณะจะประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันเรื่อยๆไปกันช้าๆอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับสวยๆแบบนี้ นะครับรถซื้อรถกับเพชรยนต์เราการันตีทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์แล้วก็ต่างๆแน่นอนครับไม่เคยรถไม่เคยวิ่งสาธารณะนะครับไม่เคยวิ่งสาธารณะมาก่อนนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ไม่มีนะครับผมเราไม่รับนะครับผมถ้าไม่ดีจริงเราอยู่ไม่นานถึง24 ปีอย่างนี้แน่นอนนะครับผมให้ชื่อเสียงเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพแล้วกันนะครับ เบอร์หนึ่งในย่านมีนบุรีนะครับผมคันนี้รุ่นที่โชว์รูมนี้นะครับผมมาดูด้านข้างฝั่งขวามือกันบ้างดีกว่านะครับสีสันบอกเลยเคาะไปยัง กิ้งกิ้งกันอยู่เลยนะครับยังใสบางกรอบแน่นอนนะครับผมฟังอีกที นะครับให้เสียงมันบ่งบอกพี่ๆแล้วกันนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะมาดูล้อยางด้านล่างกันบ้างดีกว่านะครับนี่ฝาครอบก็เป็น Toyota Max ขอบ15ล้อกระทะนั่นเองคันนี้นะครับจะมีรอยขีดข่วนบ้างนี่ เห็นไหม เห็นไหม กับเซวุฒเป็นแบบนี้มีตำหนิตรงไหนผมก็บอกผมก็รายงานนะครับเราซื่อตรงรับกับอาชีพของเรานะครับผมไม่ได้หลอกแบบฝั่งนู้นสวยก็ไปหาทางสวยถ่ายให้ดูนะครับมีตรงไหนมีตำหนินิดหน่อยอะไรผมก็บอกนะครับเราคนตรงๆนะครับเราใจแลกใจกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นรอยนิดหน่อยแบบนี้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพียงแค่ฝาครอบพลาสติกเท่านั้นนะครับ มาดูสเปคยางกันดีกว่าคันนี้ใส่อยู่สเปคนะครับ20215นะครับทับ70นะครับขอบ15โอ้ยางนี้หน้ากว้างมากๆเลยนะครับผมจากที่ผมรีวิวมาอาจจะเป็นสเปคยาง205เนาะ ส่วนใหญ่205นะครับทับ70นะครับแต่นี้จะเป็น215นะครับก็จะให้หน้ายางที่กว้างมากยิ่งขึ้นเพิ่มการยึดเกาะของถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาฝนตกนะครับจะเบรกนะครับหรือว่าจะชะลอตัวหรือการออกตัวต่างๆนะครับก็จะให้การพลังการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นนะครับขับขี่อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับผมยางที่ใส่มาอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยนะครับผมพาดูนะครับเดี๋ยวนะผมหาปีกันนี่ยางเป็นปี21นะครับไม่ทราบว่าพี่ๆเห็นเหมือนกันไหม ยางเป็นยางปี21นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ทาเคลือบยางเฉยๆนะเห็นแบบนี้นะครับไม่ต้องกังวล ยางยังปีใหม่ยังสดแล้วก็บอกเลยดอกยางลึกๆแบบนี้นี่นะครับให้ภาพมันบรรยายตัวมันเองนะครับมาดูกันที่ด้านในกันบ้างดีกว่านะครับผมนี่ เปิดมาเลยประตูฝั่งคนขับป้าบเข้าให้นะครับ ขวามือของผมกันเลยนะครับนี่ ประตูนะครับยังสวยใสกริบนะครับนี่ เปิดแฟลชด้วยเห็นกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับออโต้1บานนะครับตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ไม่ได้รอยขูดรอยนะรอยเท้าผมขึ้นไปขับนี่แหละนะครับผมนี่มันเช็ดออกได้หมดเห็นไหม เห็นไหม นะครับผม เดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำความสะอาดครับรอยเท้าผมขึ้นเมื่อกี้แหละผมเตะไปโดนนะครับผมเห็นไหมรอยขาวๆเนี่ยมันเป็นพื้นปูนนะครับมันไม่ได้ขัดเงามานะครับผมช่างมันไม่เป็นไรนะครับแค่สกปรกแต่ไม่ได้ถลอกหรือมีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะครับน็อตทุกอย่างยังไม่โดนขยับนะครับยังอยู่ในองศาองค์ประกอบของมันนะครับผมกระจกนะครับปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย4ก้านนะครับสภาพบอกเลยว่า 100% เช่นเดิมนะครับนี่ พาให้มันให้กล้องดูชัดเจนชัดเจนเลยเดี๋ยว นี่นะครับ เห็นไหม อันไหน 100% ผมบอก100ครับอันไหนมีตำหนินิดหน่อยผมหักให้เลยหักเปอร์เซ็นต์ให้พี่ดูแบบชัดเจนเลยเบาะนั่งฝั่งคนขับโหตึงสวยมากนะครับสภาพนะครับ สภาพนะครับบอกเลยว่าสวย แน่นอนนะครับอันนี้ขออภัยในความสะอึกครับ นี่เม็ดอาร์คด้านข้างฝั่งนี้ นะครับ จบๆสวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับผม ตึงๆนะครับ ปิดไปนะครับ จบไปกับเรื่องโครงสร้างด้านทั้งตัวรถนะครับมาดูในทางด้านเครื่องยนต์แล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆกันบ้างครับว่าภายในเป็นอย่างไรแอร์เย็นเพียงพอเบาะนุ่มไหมนะครับขออนุญาตกระโดดเข้ามาด้านในนิดนึง นะครับปิดประตูบ้างนะครับมาดูหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับผม ผมปิดไฟหน้าปัดนิดนึง นี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตบิดกุญแจหนึ่งครั้ง ไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับขึ้นครบทุกอย่างนะครับไม่มีหมกแน่นอนนะครับไม่มีหลอกลวงแน่นอนนะครับผมเอาใหม่ขออีกครั้งนะครับให้พี่ๆได้มั่นใจ บิดหนึ่งครั้งเห็นไหมครับไฟแสดงสถานะขึ้นครบหมดทุกอย่างนะครับพอบิดสตาร์ทมันก็จะหายไป ลักษณะจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือครบถ้วนตามรถที่ไว้วางใจแน่นอนนะครับผมนะครับขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะครับตอนนี้ปิดอยู่นะ นะครับผม แอร์เย็น เย็นไวมากแอร์เย็นนะครับเรื่องแอร์นี่คือจบนะครับถึงแม้มันจะเป็นคำพูดออกมาจากผมเป็นนามธรรมแต่โปรดเชื่อใจเซลวุฒครับถ้าไหนบอกดีผมว่าดีนะครับอันไหนมันรู้สึกว่ามันไม่ดีผมบอกว่าไม่ดีตรงไหนมีตำหนินิดหน่อยผมบอกนะครับถึงแม้แอร์มันเป็นคำพูดแบบนามธรรมไม่เป็นรูปธรรมก็จริงนะครับแต่เชื่อผมได้เลยว่าเย็นจริง แน่นอนนะครับตรงนี้ถัดมาด้านแอร์ครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับแบบปรับใช้มือหมุนเอานั่นเองนะครับผมนะครับเดี๋ยวเร่งให้สุดไปเลยนะครับผมพอดีร้อนนั่นด้วยร้อนด้วยนะครับผมแอร์นะพัดลมด้านหลังนะครับติดปกตินะตรงนี้ใช้งานได้เลยจบๆนะครับผม วิทยุกันบ้างดีกว่านะครับวิทยุ ใช้งานเป็นอย่างไรไปเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกัน วิทยุนะครับเปิดยังไงก่อนFM ป่ะเนี่ย FM แล้วก็เปิดยังไง นะครับติดนะแต่ว่าเสียงยังไม่ออกนะครับตอนนี้เพราะว่าผมใช้ไม่เป็นนะว่ารุ่นนี้ใช้ยังไงเพราะรถตู้น่ะจอ แบบนี้นะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เอาแหละเอากันเร็วๆแบบนี้แหละ นะครับลูกค้าคนไหนไม่สะดวกก็ข้ามเลยนะตรงนี้เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ติดนะแต่ผมไม่ได้ดึงเสาอากาศข้างบนขึ้นนะ ติดนะครับ ลำโพงติดครบทุกจุดนะครับเรื่องสัญญาณไม่มีปัญหาอันนี้คือผมไม่ได้ดึงเสาอากาศด้านมุม ฝั่งนี้ขึ้นนั่นเองนะครับมันก็เลย ไม่มีสัญญาณนะครับผมเอาเป็นว่ามันติดจบสวยแน่นอนนะครับตรงนี้ผ่านนะครับผมมาดู ในเรื่องเกี่ยวกับคอนโซลด้านหน้ากันบ้างครับพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้สวยๆนะครับยังไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดมีตรงนี้นิดนึงผมเห็นนะครับตรงนี้ตานะครับเลยบอกนี่ เห็นไหม เห็นไหม นิดนึงตรงเนี้ย เห็นไหมนะครับมีตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นรอยถลอกนิดนิดหน่อยๆแค่ตรงนี้ครับไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนแต่ผมเห็นอะไรที่มันไม่เข้าตาผมเห็นว่ารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนตำหนินิดนิดหน่อยๆผมก็บอกนะครับผมชี้แจงผมบอกหมดแน่นอนนะครับที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับสไตล์ Commuter หรือรถตู้นั่นเองนะครับผม ดูด้านห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ ตอนนี้รถกำลังสตาร์ทอยู่นะครับรอบเดินเบาอยู่ประมาณ 8,000 รอบนะครับผมเปิดแอร์ด้วยดูดิว่าเครื่องสะดุดไหม นี่ นะครับ เดินนิ่งเดินเรียบนะครับขออนุญาตพูดเสียงดังนะครับเพราะว่าต้องพูดแข่งกับเสียงเครื่องยนต์นะครับผม 3.0 ดีเซลนะครับเครื่องยนต์จบแน่นอนนะครับคุณพี่การันตีสบายใจได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงด้านหน้ากันดูดีกว่านะครับว่าระหว่างสตาร์ทแบบนี้รอบเดินเบาแบบนี้รวมถึงโครงสร้างด้านหน้ามีการถอดน็อตด้านหน้าหรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่านะครับ รถตู้มันก็สูงจริงเนาะผมขาแทบไม่ถึงนะครับผม นี่ด้านหน้าลักษณะจะประมาณนี้เลยเปิดมือเดียวด้วยไม่ค่อยถนัดนะครับขออภัยในบางมุมกล้องนะครับหากถ้ามันไม่เข้าตาพี่ๆนะครับพอดียังไม่มีเมียมาช่วยถ่ายนะครับผม นี่ด้านหน้าครับหัวน็อตต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับด้านหน้าไม่เคยถอดไปเคาะไปทำสีไปดึงไปกึงไปเปลี่ยนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแน่นอนนะครับ สีทางมะพร้าวทุกอย่างนะครับอยู่ครบเม็ดโอเม็ดอาร์มุมองศานะครับนี่ดู นะครับเหลี่ยมสามมุมนะครับไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับดูเปิดให้ดูขนาดนี้พี่ๆสบายใจได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมด้านหน้านะครับทุกอย่างจบปกติสวยเดิม standard แน่นอนนะครับผม จบไปนะครับกับอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Commuter 3.0 ทะเบียนฮอนฮูออ่างนะครับผม9 2978 นะครับผมทะเบียนนะครับ 2978 แคปหน้าจอทักมาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้รถปี 2018 นะครับ วิ่งมาประมาณ 10,000 120,000 นะครับผมแล้วก็ราคานะครับ 779,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะ 779,000 บาทเท่านั้นครับผมยังไงหากพี่ๆสนใจนะครับผมรีบทักหรือรีบโทรแล้วก็ฝากติดตามไปด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถตู้แบบนี้ให้ดูกันทุกวัน นะครับ ให้ดูกันทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตคลิปให้ลงให้ดูกันอยู่ตลอดนะครับรถตู้มีเยอะครับรถตู้มีเยอะนะครับผม นะครับยังไงก็สนใจก็ทักมาพี่ติดต่อมาครับผม สวัสดีครับท่าน